สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออสันถวชาดกนะคะ เป็นเรื่องหนึ่งในพุทธศาสนาที่ให้ข้อคิดดีมากๆเลยเกี่ยวกับการคบหาหรือแบบว่าความใกล้ชิดสนิทสนม
ใช่ครับ เรื่องนี้พระพุทธเจ้าท่านทรงเล่าเอ่อเพื่อตอบคำถามพระภิกษุเรื่องการบูชาไฟ ซึ่งเป็นความเชื่อที่มีในยุคนั้นนะครับ
อ๋อค่ะ
โดยท่านก็ยกเรื่องในอดีตชาติของพระองค์เองตอนเป็นพระโพธิสัตว์มาเล่าให้ฟัง เป็นเหมือนอุทาหรณ์สอนใจ
ประเด็นหลักๆก็คือเรื่องผลของการเลือกที่จะสนิทกับสิ่งต่างๆ รอบตัวเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับว่ามันส่งผลยังไงบ้าง
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาลองดูกันนะคะว่าเรื่องนี้ให้บทเรียนอะไรที่เอ่อลึกซึ้งกว่าแค่คบคนดีเลี่ยงคนพาลทั่วๆไป
เริ่มเรื่องเลยก็คือ พระโพธิสัตว์ในชาตินั้น ท่านเกิดเป็นพราหมณ์
ค่ะแต่แทนที่จะไปเรียนพระเวทหรือใช้ชีวิตปกติมีครอบครัว ท่านกลับเลือกไปบำเพ็ญตบะในป่า
อืม
แล้ววิธีที่ท่านเลือกก็คือการบูชาไฟนะคะ โดยหวังว่าเอ่อการทำแบบนี้จะทำให้ได้ไปเกิดในพรหมโลก
ครับ คือการบูชาไฟในสมัยนั้นเนี่ย ก็ถือเป็นทางปฏิบัติอย่างหนึ่งนะ เพื่อความหลุดพ้นตามความเชื่อของเขา
อ๋อ ค่ะ
มันสะท้อนความเชื่อที่ว่าถ้าบำเพ็ญตนเข้มงวดมากๆ ก็จะนำไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นได้ พราหมณ์หนุ่มในเรื่องก็เลยมุ่งมั่นมากตั้งใจทำเต็มที่เลย
แต่แล้วมันก็มีจุดเปลี่ยนใช่ไหมคะ วันหนึ่งเอ่อท่านพราหมณ์ได้ข้าวปายาตอย่างดีเลย
ครับ ข้าวหุงด้วยนมสด
ใช่ค่ะ ผสมเนยใสหรือสัปปิด้วย ตั้งใจจะเอาไปบูชาไฟถวายมหาพรหม
อืม ตั้งใจอย่างดี
แต่พอเทลงไปในกองไฟเท่านั้นล่ะค่ะ ไฟมันกลับลุกโชนแบบรุนแรงมาก
ครับ
แล้วก็เผาบรรณศาลาหรือกุฏิที่ท่านสร้างมาอย่างยากลำบากวอดวายไปหมดเลย
โอ้โห เป็นภาพที่น่าตกใจมากนะครับ ลองนึกภาพสิ่งที่เราเฝ้าดูแลมาตลอด ทนุถนอมอย่างดี
ค่ะ
กลับกลายเป็นต้นเหตุให้เราพินาศไปซะเอง
ใช่เลยค่ะ ท่านพราหมณ์นี่คือตกใจมาก เสียใจมาก พอหนีออกมาได้ ท่านก็เอ่อกล่าวคาถาแรกออกมาเลย
ครับ
คาถาตำหนิไฟ ประมาณว่าไม่มีอะไรจะเลวร้ายยิ่งไปกว่าความสนิทสนมหรือสันทวะเนี่ย ดูสิไฟที่เราเลี้ยงดูอย่างดีด้วยเนยใส ข้าวปายาตกลับมาเผาศาลาที่เราสร้างยากเย็นให้พินาศไปได้
คาถานี้ตีความคำว่าสันทวะหรือความสนิทสนมในแง่ลบเลยนะครับ
ค่ะ
คือมันชี้ให้เห็นว่า ไอ้ความใกล้ชิดผูกพันเนี่ย แม้เราจะดูแลเอาใจใส่ดีแค่ไหน เหมือนที่พราหมณ์ดูแลไฟ
อืม
แต่มันก็นำหายนะมาให้ได้ ถ้าสิ่งที่เราไปผูกพันด้วยน่ะ มันมีธรรมชาติที่เป็นโทษอยู่ในตัว
เหมือนไฟที่มีทั้งคุณและโทษ
ใช่ครับ หรืออาจจะมองว่าความผูกพันนั้นมันเกิดจากตัณหา คือความยึดมั่นในรูปแบบหรือความเชื่อผิดๆแทนที่จะเป็นการเชื่อมโยงกับสิ่งดีงามจริง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นประเด็นที่น่าคิดมากเลย คือไม่ได้อยู่ที่เจตนาดีอย่างเดียว แต่ต้องดูธรรมชาติของสิ่งที่เราไปสนิทด้วย
ๆ ถูกต้องครับ
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ พราหมณ์ท่านทำยังไงต่อ
ปรามก็หมดศรัทธาเลยครับกับการบูชาไฟเนี่ย
ค่ะ
เอาน้ำราดดับไฟ ใช้กิ่งไม้ตีๆให้มันดับสนิท แล้วก็ทิ้งอาสมไปเลย เดินทางเข้าป่าหิมพานต์ไป
แล้วท่านก็ไปเจอภาพที่แบบว่าน่าทึ่งมาก
ครับ ฉากสำคัญเลย
คือไปเห็นนางเนื้อทรายชื่อสามากำลังเอ่อเลียปากสัตว์นักล่าอยู่
ใช่ครับ พวกราชสีห์เสือโคร่ง เสือเหลือง ที่ปกติมันต้องเป็นศัตรูกัน
ค่ะ แต่มันกลับอยู่ด้วยกันแบบสงบสุข เป็นมิตรกัน
ภาพนี้มันตรงกันข้ามกับเรื่องไฟไหม้โดยสิ้นเชิงเลยนะครับ มันแสดงพลังของสันทวะในอีกมุมหนึ่งเลย
พอเห็นภาพนั้น พราหมณ์ก็เหมือนเกิดปัญญาขึ้นมา ทันทีใช่ไหมคะ
ครับ ท่านก็กล่าวคาถาที่สองออกมา ชื่นชมภาพที่เห็น
ว่าไม่มีอะไรจะประเสริฐยิ่งไปกว่าความสนิทสนมแล้ว ความสนิทสนมกับสัตบุรุษหรือคนดีเนี่ย เป็นความประเสริฐจริง ๆ ดูอย่างนางเนื้อสามาสิ ยังสนิทสนมกับสัตว์ร้ายพวกนี้ได้เลย
ใช่เลยครับ คาถาที่สองนี่คือเน้นสันทวะในความหมายบวกเต็มๆเลย
ค่ะ
การคบหาหรือความใกล้ชิดกับสิ่งดีงามคนดี หรือในที่นี้คือสภาวะที่มีเมตตามากๆ จนสัตว์ร้ายยังกลายเป็นมิตรได้เนี่ย
อืม
มันนำมาซึ่งความสงบสุข ความปลอดภัยได้อย่างไม่น่าเชื่อ
มันไม่ใช่แค่เรื่องคบคนดีภายนอกอย่างเดียวแล้วสิคะ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ มันหมายถึงการบ่มเพาะคุณธรรมความดีงามข้างในตัวเราด้วย จนเกิดเป็นสายสัมพันธ์ที่ดีเกื้อกูลกัน นี่แหละครับ คือแก่นที่พระพุทธเจ้าท่านต้องการจะสื่อ เพื่อตอบคำถามเดิมที่ว่าไอ้การปฏิบัติภายนอกอย่างบูชาไฟเนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกับการฝึกฝนจิตใจข้างใน
อ๋อ เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่าการที่เราเลือกจะสนิทกับอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายนอก หรือภายในจิตใจเราเอง มันมีผลกับชีวิตเรามากๆจริงๆ
แน่นอนครับ
แล้วสุดท้ายท่านพราหมณ์ก็เลยเลือกเส้นทางใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านก็ละทิ้งการบูชาไฟไปเลย หันมาออกบวชเป็นฤาษีบำเพ็ญเพียรทางจิตจริง ๆ จัง
เน้นฝึกสมาธิ
ๆ ครับ จนได้ฌานสมาบัติได้อภิญญา คือจิตสงบ มีพลังรู้แจ้ง พอสิ้นชีวิตก็ได้ไปเกิดในพรหมโลกตามที่เคยตั้งใจไว้
แต่ด้วยหนทางที่ถูกต้อง
ถูกต้องครับ ด้วยการพัฒนาภายในไม่ใช่ทำพิธีกรรมภายนอกเหมือนเดิม
สรุปก็คือสันถวชาดกนี่ใช้ภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ไฟที่ทำลายแม้จะดูแลอย่างดี ก็เหมือนผลร้ายของการไปผูกพันกับสิ่งไม่ดีหรือความเชื่อผิดๆ
ครับ
ส่วนภาพสัตว์ต่างๆ ที่อยู่ด้วยกันสงบสุข ก็คือผลของการสร้างสัมพันธ์ที่ดี หรือการมีคุณธรรมภายในใจเรา
ชัดเจนมากครับ เรื่องนี้ย้ำเลยว่า ความสนิทสนม หรือสันทวะเนี่ย มันมีพลังสองด้านจริง
เป็นได้ทั้งเครื่องมือสร้างสรรค์
ๆ ใช่ครับ เมื่อเราเลือกผูกพันกับสิ่งดีๆ หรือเป็นอาวุธทำลายเรา เมื่อเราปล่อยใจไปใกล้ชิดกับสิ่งที่เป็นภัย ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม
นั่นก็นำมาสู่คำถามให้เราคิดต่อกันได้นะคะ นอกเหนือจากเรื่องคบคนแล้วเนี่ย ชาดกเรื่องนี้อาจจะชวนให้เรากลับมามองความสนิทสนมของเรากับสิ่งอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันดู
อืม น่าคิดครับ
ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความเชื่อ หรือแม้แต่นิสัยบางอย่าง หรืออาจจะเป็นเทคโนโลยีที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมาก ๆ ก็ได้นะคะ
ครับผม
เรากำลังป้อนอาหารหรือให้พลังงานกับอะไรอยู่ สิ่งนั้นมันกำลังหล่อเลี้ยงให้เราดีขึ้น หรือกำลังค่อยๆ เผาทำลายเราจากข้างใน เหมือนไฟที่พราหมณ์เคยบูชาหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ที่เราแต่ละคนคงต้องหาคำตอบด้วยตัวเองจริง ๆ